2. ทุติยปัณณาส 1. เขมวรรค หมวดว่าด้วยเหตุให้ตรัสเรียกว่าเขมะ 1. เขมสูตร ว่าด้วยเหตุให้ตรัสเรียกว่าเขมะ ท่านพระอุทายีถามว่าผู้มีอายุ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าเขมะเขมะ ผู้มีอายุด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอพระผู้มีพระภาคจึงตรัสเขมะ พระอานนท์ตอบว่าผู้มีอายุ ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้สงัดจากกาม ละถึงบรรลุปฐมฌาน ละถึง ด้วยเหตุเพียงเท่านี้พระผู้มีพระภาคจึงตรัสเขมะโดยปริยายแล้ว ละถึง ภิกษุล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานโดยประการทั้งปวง บรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธอยู่ อาสวะทั้งหลายของเธอหมดสิ้นแล้วเพราะเห็นด้วยปัญญา ด้วยเหตุเพียงเท่านี้พระผู้มีพระภาคจึงตรัสเขมะโดยนิปริยายแล้ว เขมสูตรที่หนึ่งจบ 2. เขมปัตตสูตร ว่าด้วยเหตุให้ตรัสเรียกว่าเขมปัตตะ ท่านพระอุทายีถามว่า ผู้มีอายุ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าเขมปัตตะเขมปัตตะ ละถึง เขมปัตตสูตรที่สองจบ 3. อมตะสูตร ว่าด้วยเหตุให้ตรัสเรียกว่าอมตะ ท่านพระอุทายีถามว่าผู้มีอายุ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าอมตะอมตะ ละถึง อมตะสูตรที่สามจบ 4. อมตะปัตตสูตร ว่าด้วยเหตุให้ตรัสเรียกว่าอมตะปัตตะ ท่านพระอุทายีถามว่า ผู้มีอายุ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อมตะปัตตะอมตะปัตตะ ละถึง อมตะปัตตสูตรที่สี่จบ 5. อภยสูตร ว่าด้วยเหตุให้ตรัสเรียกว่าอภยะ ท่านพระอุทายีถามว่า ผู้มีอายุ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าอภยะอภยะ ละถึง อภยสูตรที่ห้าจบ 6. อภยปัตตสูตร ว่าด้วยเหตุให้ตรัสเรียกว่าอภยปัตตะ ท่านพระอุทายีถามว่า ผู้มีอายุ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าอภยปัตตะอภยปัตตะ ละถึง อภยปัตตสูตรที่หกจบ 7. ปัสสัทธิสูตร ว่าด้วยเหตุให้ตรัสเรียกว่าปัสสัทธิ ท่านพระอุทายีถามว่าผู้มีอายุ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าปัสสัทธิปัสสัทธิ ละถึง ปัสสัทธิสูตรที่7จบ 8. อนุปุพพปัสสัทธิสูตร ว่าด้วยเหตุให้ตรัสเรียกว่าอนุปุพพปัสสัทธิ ท่านพระอุทายีถามว่า ผู้มีอายุ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าอนุปุพพปัสสัทธิ อนุปุพพปัสสัทธิ ละถึง อนุปุพพปัสสัทธิสูตรที่8จบ 9. นิโรธสูตร ว่าด้วยเหตุให้ตรัสเรียกว่านิโรธ ท่านพระอุทายีถามว่าผู้มีอายุ พระผู้มีพระภาคตรัสว่านิโรธนิโรธ ละถึง นิโรธสูตรที่9จบ 10. อนุปุพพนิโรธสูตร ว่าด้วยเหตุให้ตรัสเรียกว่าอนุปุพพนิโรธ ท่านพระอุทายีถามว่า ผู้มีอายุ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อนุปุพพนิโรธอนุปุพพนิโรธ ผู้มีอายุด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอพระผู้มีพระภาคจึงตรัสอนุปุพพนิโรธ ท่านพระอานนท์ตอบว่าผู้มีอายุ ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้สงัดจากกาม ละถึงบรรลุปฐมฌาน ละถึง ด้วยเหตุเพียงเท่านี้พระผู้มีพระภาคจึงตรัสอนุปุพพนิโรธโดยปริยายแล้ว ละถึง ภิกษุล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานโดยประการทั้งปวง บรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธอยู่ อาสวะทั้งหลายของเธอหมดสิ้นแล้วเพราะเห็นด้วยปัญญา ด้วยเหตุเพียงเท่านี้พระผู้มีพระภาคจึงตรัสอนุปุพพนิโรธโดยนิปริยายแล้ว อนุปุพพนิโรธสูตรที่10จบ 11. อภัพพสูตร ว่าด้วยผู้อาจและไม่อาจเพื่อทำให้แจ้งอรหัตผล ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุละธรรม9ประการไม่ได้ก็ไม่อาจทำให้แจ้งอรหัตผลได้ ธรรม9ประการอะไรบ้างคือ 1. ราคะความกำหนัด 2. โทสะความคิดประทุษร้าย 3. โมหะความหลง 4. โกธะความโกรธ 5. อุปนาหะความผูกโกรธ 6. มักขะความลบหลู่คุณท่าน 7. ปลาสะความตีเสมอ 8. อิสาความริษยา 9. มัจฉริยะความตระหนี่ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุละธรรม9ประการนี้ไม่ได้ก็ไม่อาจทำให้แจ้งอรหัตผลได้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุละธรรม9ประการได้แล้วอาจทำให้แจ้งอรหัตผลได้ ธรรม9ประการอะไรบ้างคือ 1. ราคะ 2. โทสะ 3. โมหะ 4. โกธะ 5. อุปนาหะ 6. มัคคะ 7. ปลาสะ 8. อิสา 9. มัจฉริยะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุละธรรม9ประการนี้ได้แล้วอาจทำให้แจ้งอรหัตผลได้ อภัพพสูตรที่11จบ เขมวรรคที่1จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. เขมสูตร 2. เขมปัตตสูตร 3. อมตะสูตร 4. อมตปัตตสูตร 5. อภยสูตร 6. อภยปัตตสูตร 7. ปัสสัทธิสูตร 8. อนุปุพพปัสสัทธิสูตร 9. นิโรธสูตร 10. อนุปุพพนิโรธสูตร 11. อภัพพสูตร